โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถาม กับเรื่องล้ำๆที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณเคยรู้สึกแปลกใจกับตัวเองหรือคนรอบข้างไหมครับ ว่าทำไมคนบางคนถึงดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจเราได้อย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่ในใจลึกๆ เราก็รู้ว่าเขาหรือเธออาจจะไม่ใช่คนที่พร้อมจะหยุดที่ใคร หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าเป็นคนเจ้าชู้ มันเป็นคำถามที่ดูเหมือนจะอยู่ในขอบเขตของความรู้สึก ความรัก หรือกระทั่งเรื่องของเวรกรรม แต่ถ้าผมจะบอกว่าปรากฏการณ์นี้มีคำอธิบายที่จับต้องได้ในทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับ วันนี้เราจะลองเดินทางย้อนกลับไปในพิมพ์เขียวของมนุษย์ เพื่อค้นหาคำตอบว่าทำไมสัญชาตญาณของเราถึงถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มีลักษณะแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสน่ห์ที่ดูเหมือนจะอันตราย แต่ก็ปฏิเสธได้ยากเหลือเกิน ก่อนอื่นเราต้องปรับมุมมองกันก่อนสักนิดครับว่า ความดึงดูดใจหรือ attraction ที่เรากำลังพูดถึง ไม่ใช่เรื่องของความสวยความหล่อตามมาตรฐานสังคมสมัยใหม่เพียงอย่างเดียว แต่มันคือกลไกทางชีววิทยาที่ฝังรากลึกอยู่ในสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรา เป็นโปรแกรมที่ธรรมชาติเขียนขึ้นมาด้วยเป้าหมายที่ตรงไปตรงมาที่สุด นั่นคือการเอาตัวรอด และการสืบทอดเผ่าพันธุ์ สมองของเราตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา ถูกฝึกให้มองหาสัญญาณบางอย่างในเพศตรงข้าม สัญญาณที่บ่งบอกเป็นนัยๆว่า คนคนนี้มีพันธุกรรมที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี และเหมาะสมที่จะเป็นพ่อหรือแม่ของลูกหลานเรา เพื่อให้ยีนของเราถูกส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปได้อย่างมีคุณภาพที่สุด นี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเข้าใจครับว่า การเลือกคู่ของมนุษย์ในระดับสัญชาตญาณนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงชีววิทยาที่เกิดขึ้นโดยที่เราแทบไม่รู้ตัว เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วคำถามที่น่าสนใจก็เกิดขึ้นทันที ถ้าเป้าหมายคือการส่งต่อยีนไปสู่รุ่นลูกที่แข็งแรง การสร้างครอบครัวที่มั่นคง มีพ่อแม่ที่พร้อมจะลงทุนลงแรงดูแลลูกอย่างเต็มที่ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัยที่สุดไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันสิ้นเชิง เช่นความไม่ผูกมัด ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆว่า เป็นคนเจ้าชู้ ถึงได้กลายเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจขึ้นมาได้ นี่คือจุดที่นักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า นักจิตวิทยาวิวัฒนาการหรือ evolutionary psychologist เข้ามาให้คำอธิบายที่น่าทึ่งครับ จิตวิทยาวิวัฒนาการคือศาสตร์ที่พยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ในปัจจุบัน ผ่านมุมมองของกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติในอดีต พูดง่ายๆก็คือ พฤติกรรมหรือความรู้สึกบางอย่างที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เคยมีประโยชน์ต่อการอยู่รอดของบรรพบุรุษเราเมื่อหลายแสนปีก่อน พวกเขามองว่ากลยุทธ์การเลือกคู่ของมนุษย์นั้นไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว แต่มีความยืดหยุ่นและซับซ้อนกว่านั้นมาก โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองกลยุทธ์หลักๆ คือ กลยุทธ์ระยะยาว และกลยุทธ์ระยะสั้น กลยุทธ์ระยะยาวก็คือสิ่งที่เราเข้าใจกันดี และเป็นอุดมคติของสังคม คือการมองหาคู่ชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันไปนานๆ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ช่วยกันเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ ในกลยุทธ์นี้เราจะมองหาคุณสมบัติต่างๆ เช่น ความเมตตา ความน่าเชื่อถือ ความรับผิดชอบ และความสามารถในการหาเลี้ยงชีพ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการลงทุนว่า คนคนนี้จะเป็นพ่อหรือแม่ที่ดีได้อย่างแน่นอน แต่ในทางกลับกัน มนุษย์เราก็มีกลยุทธ์ระยะสั้นซ่อนอยู่เช่นกัน กลยุทธ์นี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความมั่นคงหรือการลงทุนในระยะยาว แต่มีเป้าหมายที่แตกต่างออกไป นั่นคือการเข้าถึงยีนที่ดีให้ได้มากที่สุด และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เสน่ห์ของคนเจ้าชู้เริ่มเข้ามามีบทบาท ลองจินตนาการตามนะครับ ในโลกยุคโบราณที่เต็มไปด้วยอันตรายและโรคภัยไข้เจ็บ การมีลูกที่เกิดมาจากยีนที่แข็งแรง และมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือหลักประกันสำคัญของการอยู่รอดของวงตระกูล ทีนี้คำถามคือ สมองของเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครมียีนที่ดี มันไม่สามารถเจาะเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ แต่มันมองหาสัญญาณที่แสดงออกภายนอกแทน และลักษณะหลายอย่างของคนที่เราเรียกว่าคนเจ้าชู้ในปัจจุบัน กลับกลายเป็นตัวบ่งชี้ชั้นดีของยีนคุณภาพสูงในมุมมองของสัญชาตญาณครับ อย่างแรกเลยคือ ความมั่นใจในตัวเอง หรือ confidence คนที่มีลักษณะเจ้าชู้ มักจะมีความมั่นใจสูง กล้าแสดงออก กล้าเข้าหาคนอื่น ไม่กลัวการปฏิเสธ ในโลกยุคบรรพบุรุษ ความมั่นใจแบบนี้ คือสัญญาณของคนที่แข็งแกร่ง มีสถานะทางสังคมที่ดี สามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ มันบ่งบอกว่าคนคนนี้ไม่ได้อยู่ปลายสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่เป็นผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นผู้นำ หรืออย่างน้อยก็เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง ซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นคุณสมบัติทางพันธุกรรมที่น่าปรารถนา ถัดมาคือ สถานะทางสังคมและความเป็นที่ต้องการ หรือ social proof ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคนคนหนึ่งเป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม มันจะสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การพิสูจน์ทางสังคม ขึ้นมาในใจเราโดยอัตโนมัติ สมองของเราจะคิดแบบง่าย ๆ ว่า ถ้าใครๆก็อยากได้คนนี้ แสดงว่าคนนี้ต้องมีอะไรดีแน่ ๆ มันเหมือนเป็นการการันตีคุณภาพโดยอ้อม การที่ใครสักคนสามารถดึงดูดคนได้มากมาย มันคือการประกาศศักยภาพทางยีนของตัวเองให้โลกรู้โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ สัญชาตญาณของเราจึงมองว่าการได้จับคู่กับคนที่เป็นที่ต้องการสูง แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ยังหมายถึงโอกาสในการได้เข้าถึงยีนระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมาก โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรน เป็นฮอร์โมนเพศชายที่สัมพันธ์โดยตรงกับความก้าวร้าว ความต้องการทางเพศและพฤติกรรมการแข่งขัน ผู้ชายที่มีระดับเทสโทสเตอโรนสูง มักจะมีลักษณะทางกายภาพบางอย่างที่ชัดเจน เช่น โครงหน้าที่ดูแข็งแรง มีสันกรามที่ชัดเจน มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัด ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกตีความในระดับจิตใต้สำนึกว่า เป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งและสุขภาพที่ดี มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากเรียกว่า หลักการแต้มต่อหรือ The Handicap Principle อธิบายไว้ว่า การมีเทสโทสเตอโรนในระดับที่สูงมากๆจริง ๆ แล้วมันเป็นภาระต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย พูดง่ายๆก็คือ มันทำให้ร่างกายอ่อนแอลงเล็กน้อย ดังนั้น ผู้ชายคนไหนที่มีเทสโทสเตอโรนสูง แต่ยังคงมีสุขภาพที่แข็งแรงและไม่เจ็บป่วยได้ง่าย นั่นเปรียบเสมือนการประกาศว่า ดูสิ ขนาดฉันมีแต้มต่อที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอลง ฉันก็ยังแข็งแรงขนาดนี้ แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันและยีนของฉันต้องสุดยอดขนาดไหน มันจึงกลายเป็นสัญญาณของยีนที่ดีแบบทวีคูณ และพฤติกรรมที่เชื่อมโยงกับฮอร์โมนนี้ เช่นความกล้าได้กล้าเสีย ความเป็นผู้นำและแรงขับทางเพศที่สูง ก็คือลักษณะที่เรามักจะพบในคนเจ้าชู้นั่นเอง ดังนั้นสำหรับมุมมองของผู้หญิงที่ใช้กลยุทธ์ระยะสั้น การเลือกคู่ครองที่มีลักษณะเหล่านี้อาจหมายถึงการตัดสินใจเชิงวิวัฒนาการที่ชาญฉลาด เพื่อที่จะได้ยีนที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลาน แม้ว่าในใจจะรู้ดีว่า ผู้ชายคนนี้อาจจะไม่ใช่พ่อที่ดีในแง่ของการเลี้ยงดูในระยะยาวก็ตาม มันคือการแลกเปลี่ยนระหว่างยีนที่ดีกับการลงทุนนั่นเอง แล้วในมุมของผู้ชายล่ะ กลยุทธ์การสืบพันธุ์ของผู้ชายโดยธรรมชาตินั้น จะเน้นไปที่การเพิ่มโอกาสในการส่งต่อยีนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นผู้หญิงที่แสดงออกถึงความมั่นใจ ดูมีชีวิตชีวา หรือดูเข้าถึงง่าย อาจถูกตีความเป็นสัญญาณของความพร้อมในการสืบพันธุ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งในเชิงสัญชาตญาณ แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้หยุดแค่จิตวิทยาวิวัฒนาการเท่านั้นนะครับ โลกสมัยใหม่ได้เพิ่มความซับซ้อนให้กับปรากฏการณ์นี้ผ่านกลไกในเคมีในสมองของเราด้วย โดยเฉพาะสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าโดปามีน โดปามีนมักจะถูกเรียกว่าเป็นสารแห่งความสุข แต่จริง ๆ แล้วหน้าที่หลักมันคือ สารแห่งการแสวงหาและแรงจูงใจ มันจะหลั่งออกมาเมื่อเราคาดหวังว่าจะได้รับรางวัลทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มีแรงผลักดันที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะได้รางวัลนั้นมา ความสัมพันธ์กับคนเจ้าชู้เปรียบเสมือนการเล่นเกมที่มีรางวัลไม่แน่นอนที่สุด คุณไม่รู้เลยว่าจะได้รับความรัก ความสนใจ หรือคำชมจากเขาหรือเธอเมื่อไหร่ พฤติกรรมที่มามาหายหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวให้ความสนใจอย่างเต็มที่ แล้วก็หายไปเฉยๆ สิ่งนี้ในทางประสาทวิทยาเรียกว่า การให้รางวัลเป็นครั้งคราว หรือ intermittent reinforcement ซึ่งเป็นรูปแบบการกระตุ้นที่ทรงพลังที่สุดในการทำให้โดปามีนหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่อง มันเป็นหลักการเดียวกับการทำงานของตู้ slot machine หรือการแจ้งเตือนในโซเชียลมีเดีย เราไม่รู้ว่าจะชนะเมื่อไหร่ หรือจะมีใครมากดไลค์ตอนไหน แต่ความไม่แน่นอนนี่แหละครับ ที่ทำให้เราติดหนึบและกลับไปเช็คอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราอยู่กับคนที่มั่นคงและคาดเดาได้ ระดับโดปามีนของเราจะคงที่ แต่เมื่อเราอยู่กับคนเจ้าชู้ สมองของเราจะอยู่ในภาวะตื่นตัวตลอดเวลา ทุกครั้งที่ได้รับข้อความตอบกลับ หรือได้รับคำชม มันจะรู้สึกเหมือนถูกรางวัลใหญ่ โดปามีนจะพุ่งสูงทำให้เรารู้สึกฟินและตื่นเต้นอย่างมาก และเมื่อเขาหรือเธอหายไป ระดับโดปามีนก็จะลดลงทำให้เรารู้สึกโหยหาและต้องการมันอีกครั้ง วงจรนี้ทำให้เกิดสิ่งที่คล้ายกับการเสพติดทางอารมณ์ เราไม่ได้รักตัวตนของเขาจริง ๆ เสมอไป แต่เราอาจจะกำลังเสพติดความรู้สึกตื่นเต้น และความรู้สึกที่ได้รับรางวัลที่มาจากการกระทำของเขาต่างหาก
ดังนั้นเมื่อเรานำทุกอย่างมารวมกัน ทั้งจิตวิทยาวิวัฒนาการที่มองหายีนที่ดี ผ่านสัญญาณของความมั่นใจ และสถานะทางสังคม และเคมีในสมองที่ถูกกระตุ้นด้วยความไม่แน่นอนทำให้เราติดกับดักของโดพามีน เราก็จะเริ่มเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นว่าทำไมเสน่ห์ของคนเจ้าชู้ถึงได้ทรงพลังนัก มันคือการจู่โจมเราในสองระดับพร้อมกัน คือระดับสัญชาตญาณที่ฝังลึกมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และระดับเคมีในสมองที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า นี่คือคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าทำไมปรากฏการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น มันไม่ได้บอกว่าการเลือกคนเจ้าชู้เป็นสิ่งที่ดีหรือถูกต้อง และมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องถูกดึงดูดด้วยลักษณะแบบนี้เสมอไป เพราะมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน เราไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว แต่เรายังมีสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเหตุผล การวางแผน และการควบคุมตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์อื่น ๆ สิ่งที่วิทยาศาสตร์มอบให้เราคือ ความเข้าใจในกลไกเบื้องหลังทำให้เราตระหนักรู้ว่า ความรู้สึกดึงดูดใจที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงต่อคนบางคน มันอาจไม่ใช่เสียงของหัวใจ หรือพรหมลิขิตเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นแค่เสียงกระซิบของยีน และปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในสมองของเราเท่านั้นเอง การเข้าใจสิ่งนี้ให้อำนาจกับเราครับ ให้อำนาจในการที่จะหยุดและตั้งคำถามกับความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เราสามารถถามตัวเองได้ว่า สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ จากความสัมพันธ์คืออะไร เรากำลังมองหายีนที่ดีสำหรับกลยุทธ์ระยะสั้น หรือเรากำลังมองหาคู่ชีวิตที่ดีสำหรับกลยุทธ์ระยะยาว เรากำลังตกหลุมรักตัวตนของคนคนนั้น หรือเรากำลังเสพติดความรู้สึกตื่นเต้นที่สมองของเราสร้างขึ้นมา โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมากจากยุคบรรพบุรุษ การอยู่รอดของเราในปัจจุบันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางกายภาพหรือยีนที่ดีที่สุดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ยังต้องการความมั่นคงทางอารมณ์ ความไว้วางใจ และความร่วมมือในการสร้างชีวิตที่ดีร่วมกัน คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีโปรแกรมเก่าแก่ที่ทำงานอยู่ในตัวเรา เราจะใช้สติและเหตุผล ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ยุคใหม่ มาออกแบบความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ชีวิตของเราจริง ๆ ได้อย่างไร นี่อาจจะเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ของเรื่องราวทั้งหมดที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้ แต่อย่างน้อย มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองความรักและความสัมพันธ์ในมุมที่แตกต่างออกไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป แม้จะยังไม่มีคำตอบ ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่สีเสี้ยวเล็กๆ ของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว